เพจบริการเติมเกม Mangpor เติมถูกเติมไว high speed ได้คิวแป๊บเดียวเสร็จปลอดภัย ได้ทั้งระบบ iOS และ Android ครบเครื่องเรื่อง eFootball นอกจากนี้ยังมีบริการเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมาย สนใจเติมเกมคลิกลิงก์ด้านล่าง เพจแท้คนติดตามมากกว่า 40,000 คนแล้วนะครับ
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tajan VDO วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเรื่องการจัดแผนนะทุกคนนะเวลาเล่นเกมรุกแล้วทำไมมันจัดตามแอดแล้วทำไมมันเล่นไม่ดีหรือว่ามันเติมไม่ค่อยดีหรือว่ามันเติมไม่ขึ้นเหมือนแอดแทงไม่หลุดเหมือนแอดนะทุกคนวันนี้ผมก็จะมาอธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันตามนี้เลยนะทุกคนนะทั้งแผนหน้าคู่แล้วก็เป็นแผนที่มีปีกด้วยนะทุกคนนะจะสามารถใช้ทฤษฎีเดียวกันนะทุกคนก็มาดูกันในคลิปนี้เลยนะทุกคนนะก็ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับคลิปนี้ขอ 300 ไลค์นะทุกคนนะเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆนะทุกคนถ้าทุกคนฟังคลิปนี้จบแล้วทุกคนเอาไปจัดตามได้โอ้โหผมบอกเลยว่าจะทำให้นักเตะของเรานั้นเติมดียิ่งขึ้นแล้วก็บุกมันยิ่งขึ้นนะทุกคนนะก็ไปดูกันเลยครับว่าวิธีการจัดทีมนั้นควรจะยังไงก็มาดูกันเลยผมจะอธิบายเรื่องเกมรุกอย่างเดียวนะทุกคนนะจะไม่ได้อธิบายเรื่องเกมรับนะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีผลสักเท่าไหร่หรอกนะทุกคนสำหรับเกมรับนะแต่ว่า เวลาเล่นเกมรุกแล้วมันไม่เติมนี่แหละทุกคนคือปัญหาหลักเลยนะเดี๋ยวผมจะมาอธิบาย ในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะทุกคนก็มาดูกันเลยผมก็จะอธิบายเรื่องตัวรุกอย่างเดียวนะทุกคนอย่างเช่น AMF กันบ้างนะผมก็จะแนะนำให้ทุกคนใช้เป็น Hole Player นะทุกคนนะแต่ว่าทุกคนจะสังเกตไหมว่าจัดแล้วเป็นสไตล์ Hole Player เหมือนแอดแต่ทำไมมันเล่นไม่ดีเหมือนแอดเลยใช่ไหมทุกคนเดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ทุกคนฟังนะก็หลักๆก็จะไม่มีอะไรมากมายหรอกทุกคนก็อย่างเช่นพวก The Boy แบบนี้เป็นสไตล์ Creative Playmaker ใช่ไหมก็สามารถเอาสไตล์พวกนี้ไปแทน Hole Player ก็ได้นะทุกคนนะแต่ว่ามันจะมีจุดสำคัญอยู่นะที่ผมจะบอกทุกคนนะก็คือตัวนั้นต้องมี Attacking ที่ดีนะทุกคนนะ Attacking ที่ดีคืออะไรเดี๋ยวผมจะกดเข้าไปดูที่ตัวของนักเตะที่ผมเอาลงนะตอนนี้นะทุกคนนะก็อย่างเช่นจูดก็แล้วกันนะทุกคนเป็นสไตล์ Hole Player ให้ทุกคนสังเกตดู Attacking นะโอ้โหเห็นไหมทุกคน 92 นะนี่แหละก็คือทำไมมันถึงเติมขึ้นไปยิงดีนะทุกคนแล้วทำไมมันถึงวิ่งเติมขึ้นไปดีเวลาเราสวนกลับนะทุกคนนี่แหละก็คือสาเหตุสำคัญเลยนะทำไมถึงใช้เป็นตัวนี้นะทุกคนแล้วก็ดูอีกตัวหนึ่งนะก็เป็นสไตล์ Hole Player เหมือนกันแต่ว่าเป็นดู Attacking ของเขา 83 นะทุกคนนี่แหละก็คือทำไมมันถึงขึ้นเติมไปยิงดีนะทุกคนนะขึ้นเติมเกมรุกดีเวลาแทงแล้วมันวิ่งไปให้เราดีนะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยแล้วก็กองหน้าก็เป็นสไตล์ Goal Poacher นะทุกคนดู Attacking นะ 95 นะทุกคนนะแต่กองหน้าต้องมี 3 องค์ประกอบนี้นะทุกคนนะ Attacking แล้วก็ Speed ที่เร็วแล้วก็ balance ที่ดีนั่นเองนะทุกคนนะซามูเอลเอโต้ของเราก็ ต้องมี 3 อย่างนั้นเหมือนกันนะก็คือ Attacking ที่โหดมากๆนะทุกคนสำหรับกองหน้านะแล้วก็ สปีดต้นแล้วก็สปีดที่เร็วมากๆ ถึงจะเห็นผลนะแล้วก็ balance ที่ดีนะทุกคนนะจะเห็นผลมากๆนะสำหรับหน้าคู่นะ แล้วก็ MF 2 ตัวก็แนะนำให้เป็น Attacking เยอะๆ แล้วก็เลี้ยงบอลติดเท้าดีๆ จ่ายบอลดีๆ แล้วก็สปีดที่ดีนะทุกคนสำหรับกลางรุกนะ นี่แหละก็คือวิธีการจัดแผนหน้าคู่หรือว่าเป็นแผน 4-2-2-2 นะทุกคนมันจะทำให้เราแบบเวลาเล่นนะมันต่อบอลได้ดีแล้วก็เติมได้ดีนะทุกคนนะนี่แหละคือจุดหลักๆที่ผมจะบอกทุกคนนะ ทุกคนเอาสไตล์เดียวกับแอดแต่ว่าทำไมมันวิ่งไม่ดีเหมือนแอดใช่ไหมก็คือแบบนี้นะทุกคน สมมติว่าผมเอาพอสโคมาแบบนี้ใช่ไหมดูค่าพลังเป็นสไตล์ hole player เหมือนกัน แต่ว่าค่าพลัง attacking โอ้โห 72 เห็นไหมทุกคน มันก็จะเติมไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะทุกคนนะ แทบจะไม่เติมเลยแหละ มันเติมนะ แต่ว่ามันจะไม่เติมแบบ AI มันจะวิ่งไม่เติมให้เราเองนะทุกคนนะ แต่ถ้าเป็นแบบพวกจูดพวกอะไรแบบนี้มัน AI มันจะเติมให้เราเองอัตโนมัติเลยนะ แต่ถ้าเป็นพอสโคแบบนี้เราต้องลาก one two เอานะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ มันไม่ใช่ว่าสไตล์เดียวกันจะเล่นได้เหมือนกันนะทุกคนนะ มันมีหลายปัจจัยมากๆนะทุกคนสำหรับการจัดทีมนะ ถ้าเราจัดไม่เป็นมันก็วิ่งไม่เหมือนแอดนะทุกคนนะครับ เพราะว่าแอดรู้นะว่าตัวไหนมันจะวิ่งแบบไหนนะ เราต้องมีความรู้เรื่องของตัวนักเตะด้วยนะ ว่านักเตะแบบนี้ชีวิตจริงเขาเล่นยังไง มันก็จะคล้ายๆแบบนั้นเลยนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคน แล้วเดี๋ยวผมจะเอาแผนมีปีกกันบ้างนะว่าเราควรจะทำยังไงนะ ก็จะใช้เป็นทฤษฎีเดิมเลยนะทุกคนนะ ถ้าแผนของเราที่เป็นแผนที่มีปีกนะ ดูอย่างเช่นแผนนี้ก็แล้วกันนะ มันมีแผนมีปีกก็แล้วกัน เป็นแผนแมนยูนะดู อย่างเช่นตัวนี้นะ สมมติว่าผมมีอันโตนี่แบบนี้ที่เล่นปีกขวาของผมนะ เดี๋ยวผมจะคลิกให้ทุกคนดูว่าเป็นสไตล์ Prolific Winger แล้วค่าพลัง Attacking ของเขา 86 เห็นไหมทุกคน เขาก็จะวิ่งได้ดี แต่ว่าจะไม่ดีเท่าไหร่นะทุกคนนะ มันก็จะเติมให้เราแหละ เวลาเราแทงตัดหลังอะไรประมาณนี้ แต่มันจะเติมไม่สุดวิ่งไม่สุดนะทุกคน แต่ถ้าเราเอาลิโอเนลเมสซี่มาบ้างนะทุกคนนะร่างที่ผมได้มาใหม่นะร่าง 108 นะทุกคนดูค่าพลังข้างในของเขานะเป็น Attacking นะดู โอ้โห เห็นไหมทุกคน Attacking 93 ทุกคน เวลาเราแทงตัดหลังแบบนี้ มันจะวิ่งโฉบเปียวบอลแล้วก็หลุดได้ง่ายกว่ากันนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะสำหรับความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับการจัดทีมนะทุกคนนะ ไม่ใช่ว่าตัวไหนจะแบบเอาลงได้นะทุกคนนะ เราอย่าเอาลูกรักนะทุกคน ไม่ว่าจะเก่งสักแค่ไหน แต่ถ้ามันแบบเกมรุกไม่เยอะ แล้วก็แบบไม่สมกับตำแหน่งของเขาก็มันก็จะเล่นไม่ดีนะทุกคน แนะนำพวกที่มีความเร็วแล้วก็ attacking ดีๆนะทุกคนนะ มันจะทำให้นักเตะของเราเวลาเกมสวนกลับ หรือว่าเวลาแทงช่องให้วิ่งแบบนี้มันจะทำได้ดีนะทุกคน อย่างเช่นอเลฮันโด การ์นาโชแบบนี้ก็ค่าพลังของเขาก็อาจจะไม่เยอะหรอกทุกคน 86 ก็ถือว่าเยอะอยู่นะทุกคน แต่ก็ยังไม่ได้เยอะมากนะ ดูเนย์มาร์นะ ผมว่าเนย์มาร์นี่ไม่ค่อยเยอะแน่นอน เห็นไหมทุกคน 81 เห็นไหม เวลาเราแทงให้มันวิ่งแบบนี้มันจะหลุดยากนะทุกคนนะ ถ้าตัวไหนที่เป็น attacking ที่น้อยๆนะ มันจะหลุดได้ยากกว่านะทุกคน มันก็เล่นได้แหละทุกคน แต่ว่าเวลาเราแทงให้มันวิ่งอ่ะ มันจะวิ่งไม่ดีเท่าพวก attacking เยอะๆนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ลองทำความเข้าใจแล้วลองเอาไปจัดตามกันดูได้นะทุกคนนะ เดี๋ยวผมจะดูเคียซ่าบ้างนะว่าเยอะหรือเปล่า โอ้โห เห็นไหม 89 นะทุกคน เวลาเราแทงให้เคียซ่าวิ่งแบบนี้มันจะวิ่งได้ดีมากๆนะทุกคนนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันได้นะทุกคนนะ ผมอาจจะไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะ แต่ว่าผมว่ามันใช้ได้แน่นอนนะทฤษฎีนี้นะ เพราะว่าลองจัดทีมมาหลายครั้งแล้ว ถ้าเราเอาตัวที่ไปเล่น MF แล้วมัน attacking ไม่ค่อยดี มันก็จะไม่ค่อยเติมให้เรานะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูได้นะทุกคนนะ ส่วนผมก็รับจัดทีมแต่งแผนเหมือนเดิมนะทุกคนนะ ก็ลองทักเข้ามาที่เพจกันได้นะทุกคนนะ ผมก็รับอยู่นะเรื่อยๆนะทุกคน ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ มันก็จะอธิบายยากนิดนึงนะทุกคน เพราะว่ามันมีหลายปัจจัยมากนะในการจัดทีมนะ ผมก็แบบจะอธิบายได้ไม่หมดนะทุกคน แต่ถ้าให้ผมจัดให้นี่มันก็ได้อยู่นะทุกคน ก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็ลองเอาไปจัดตามแล้วก็ลองเอาไปเล่นดูนะทุกคน ถ้ามันดีไม่ดีก็ลองคอมเมนต์มาให้ผมฟังหน่อยนะ ก็จะประมาณนี้เลยนะทุกคนนะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามชมกันเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ